กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศมาจ้าพี่น้อง กิน ขนมจีน ซาวน้ำปลาร้าจ้า มีหน่อไม้ต้ม มีผักขาลวกกันจองลวกจ้าพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ขอสลัดแป๊บนึง เผ็ด ค่ะ มาเลยจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า ซาวก่อน
มันก็เผ็ดดีอยู่เนาะมัน
เผ็ดนัว มาจ้ะ
ก็เผ็ดอยู่เนาะ
ลงมือกันเลย โอ้ลืมแป๊บ ลืมแคบหมู ทำไมลูก
อ้าว
เออหลายปวดอ่ะนี่ในถุงแม่ค่ะ กินกับแคบหมู แซ่บๆ <laughs> ขนาดใส่บักพริกแดง บ่เผ็ด หรือว่ายังบ่เผ็ด <laughs> มาจากพี่น้องแซ่บๆนำกัน คำใหญ่ๆไปพร้อมกันเลย
<laughs> กับเงินไง
หน่อไม้ต้ม ผักกันจองด้วย แซ่บๆ น้ำปลาร้านัวๆ นัว มาจ้ะ
แม่หนูอายาเลย
หน่อไม้ต้ม ผักขาลวก มีแต่ผักลวกเลยมื้อนี้ <laughs> แซ่บๆจ้ะ
ไม่เป็นไรไอ้น้ำขาด ทำเลยบ้านนี้หน่อยก็ได้ ทำให้ มันชื้นหน่อย
กันจอง แซ่บ ผักบงหั่นหน่อยโพด ผักบงกับบักถั่ว
ผักบง ผักบงหน่อย
<laughs> ผักบงหน่อย มือนั่นหน่อยอยู่ข้างๆ มือปริศนา
เนาะ
แซ่บนำกันจ้า
มือปริศนาเนาะ
อยากเปื้อนแน่เลยจ้ะพี่น้องจ้า ขออภัยหลายๆจ้ะ
จุ่มดูมันน้ำมา หนูดูมันน้ำมา
พอเปิดเสียงแฮงได้บอกพอนะ ไว้ลงนิดนึง
พ่อปิดแขนเลย มันตาเกิน
ปิดตู้ไว้ลูก โอเค
มาแล้ว
แซ่บๆจ้ะ วางไว้ให้แมว เนื้อแมวกินเอง
แซ่บๆจ้า
<laughs> แซ่บๆจ้า
มากินน้ำกันเลย
<laughs> แคบหมู เดี๋ยวกินมาบ่ชื่อ โดนน้ำมันสิบอกเกาะ น้องหนูอะเอาไหม อ่ะ
ไม่เอาหนูอิ่มแล้ว
อิ่มนะบ่ แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
แซ่บจ้าแซ่บแซ่บแซ่บ
เขียนได้ลูก
แซ่บ
แซ่บก็แซ่บ แซ่บก็กิน
มันก็ได้แดะ
เกินพี่น้องกินแน่
พี่น้องมากินน้ำกัน
<laughs> แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
มาเด้อจ้า
มาดูจ้า
คำใหญ่ๆไปนำกันเด้อจ้า แซ่บ
ตอนนี้หนูชื่อเป็ดชื่อมาแล้ว แซ่บ
โอ้
อะไรไหม
ขนมจีน ตะกาหน่อยหนึ่ง ใส่เกือบเหยียกเบิดยังนิดหนึ่ง อิ่มคักเนาะ
อิ่มคัก
อิ่มคักนะ
อ่ะเออ
กรอบสนั่นจอ ครับ อาหารมาจิลูก ขออภัยหลายๆจ้ะพี่น้องจ้า
มันก็จะจับคำตัวเนี่ย มันก็เต็มเกินนะแม่
ที่เอาเส้นลงใส่
4 เมตร เส้นหนึ่งพอดี 4 เมตร เพราะว่าน้าเอาตามเขา มัน3 เมตร 50 4 เมตร เส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง เส้น ตีเป็นเส้นเส้น
แม่มาแค่เนี่ย
ไม่เอา แม่พอแล้วลูก คลิปยาวแล้ว อิ่มพอดี ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ออนเด้อจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า
บาย